สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเฮ็ดเอียงก็ได้ไปกับกิ๊กชาแนลนะคะ วันนี้นะคะมาทานอาหารเช้ากันนะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ วันฝนตกนะคะ วันนี้นะคะ อาหารวันนี้นะคะ ปิ้งกบนะคะ อ่า ก็ไปหามานะคะ หาในตลาดนะคะ มีนะคะ ปิ้งกบนะคะ แบบบ้านๆนะคะ ปลานะคะ ปลานิลนะคะ ก็ซื้อมาเหมือนกันนะคะ เข้ากับบรรยากาศนะคะ อันนี้เป็นน้ำพริกแบบบ้านๆนะคะ อ่ะ เราจะมาลองที่กบกันเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นกบเลี้ยงนะคะ ไม่ไม่น่าจะใช่กบนานะคะ อันนี้แค่สันนิษฐานนะคะ สันนิษฐานนะคะ ก็ข้าวร้อนๆนะคะ เฮ็ดหลายๆซื่อๆค่ะ แต่ก็บ่กินเบิดหรอกค่ะ อันมื้อนี้ก็ขออนุญาตเลยค่ะ ขออนุญาตเว้าเป็นภาษาบ้านเจ้าของเนาะค่ะ อันกิ๊กก็เป็นคนวังสะพุงนะคะ หลายคนอาจจะฟังรู้เรื่องนะคะ บางคนก็อาจสิบ่รู้เรื่อง แต่ก็อยู่บ้านก็กินแบบซี่ล่ะค่ะ เนี่ยกินแบบบ้านๆอย่างนี้ล่ะค่ะ ใส่ขากบกันเลยค่ะ แซ่บแซ่บเลยค่ะ ตามปกติแล้วค่ะฝนตก กิ๊กสิเป็นคนมาหาอยู่หากินอยู่ค่ะ หานำบ้านหานำทุ่งนำท่าไปเรื่อยๆค่ะ ตามภาษาครูในบ้านเนาะค่ะเนาะแซ่บอยู่ค่ะแซ่บดีค่ะ มื้อนี้ก็ฝนตกนะคะ อยู่จังหวัดขอนแก่นฝนตกนะคะ ก่อนสอนออนไลน์ค่ะ มากินข้าวค่ะ พอดีออกไปซื้อกับข้าวก็ไปพ้อกบพอดีเนาะค่ะเนาะ ก็ถามเพื่อนนั่นแหละค่ะว่าอันไต้มาเองหรือว่าเอามาจากอันนาอย่างเงี้ยก็เลยเพื่อนว่าโอ้บ่ได้ไต้ละกบเลี้ยงว่าซั่นเพื่อนว่านะก็เลยลองกินเบิ่งเนาะค่ะ แต่ถามว่ารสชาติ มันแซ่บทอกบนาบ่มันก็บ่แซ่บทอกบนาเลยค่ะ กบนาเนี่ยมันเป็นธรรมชาติเนาะค่ะ ก็เลยเราก็ก็กินได้ค่ะ กินได้เบิดนะคะแซ่บดีค่ะ ปลานี่กับปลานิลก็แต่ว่าเพิ่นเอามาแต่ใส่แล้วค่ะ มีแค่กินก็กินเนาะค่ะแซ่บเลยค่ะแซ่บแซ่บนะเนี่ยได้พี่น้องเลยเนี่ย ขามันนี่โอ้ยเวลาไปจับนี่จับยากเพียงนี่แซ่บเลยค่ะแซ่บแซ่บคักแซ่บเนี่ยคิดฮอดบ้านค่ะอยากกลับบ้านจะมาคาโควิดกลับบ่ได้ตามปกติแล้วนะแน่นอยู่นำทุ่งนา นำบ้านมันนะคะมื้อนี้ก็บ่มีอิหยังหลายค่ะ แค่มาทักทายอันพี่น้องซื่อๆก่อนสอนออนไลน์ก็เลยมาหากินข้าวกินข้าวก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปพบเด็กน้อย ก็สอนออนไลน์อยู่ค่ะมื้อนี้วันศุกร์แล้วศุกร์แห่งชาติอะค่ะ ความสุขกับมื้ออื่นวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้พักผ่อนแล้วนะคะกะมื้อนี้ก็มาทักทายซื่อนะคะเนาะก็มาถ่ายบรรยากาศนะคะก็ตกแป๊บเดียวแล้วค่ะฝนนะก็สิแม่นแล้งคักแล้งแน่ค่ะจากสิได้กินข้าวบ่ปีนี้นะคือสิได้ซื้อข้าวกินนะคะเงินก็บ่มีเอออีหยังก็แพงไปเบิด เงินเดือนก็ โอ้ย บ่ว่าฮอดดอก เออ ค่ะ กะฝากช่องเฮ็ดอิหยังกะได๋ไปกับกิ๊กชาแนลแหน่เด้อค่ะ อันคันผู้ใดอยากกินนำกะมื้อหน้าว่างกะมากินนำกันเด้อค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนาะ หลังจากโควิด กิ๊กสิพาไปหาหว่านแหในสระเนาะ หาเองกินเอง ปิ้งเองกินข้างสระเลย ตอนนี้ติดโควิดอยู่กะเฮ็ดหยังบ่ได้ค่ะ กะต้องหาซื้อกินนำตลาดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้กะขอฝากช่องเฮ็ดอิหยังกะได๋ไปกับกิ๊กชาแนล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กิ๊กนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ